สวัสดีค่ะ จากการที่ได้ทดลองยาสีฟันสมุนไพรสิกขาดีนะคะ ซึ่งเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่รวมเอาประโยชน์ของสมุนไพรกว่า สิบ ชนิด รวมไว้ในนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นสมุนไพรที่มาจากสูตรธรรมชาติล้วนๆเลยนะ ใช้นิดเดียวปากสะอาดทั้งปากเลยนะ แล้วก็ฟองก็คือเยอะมากเลยนะ โบลองใช้มา หก วันต่อเนื่อง โดยการใช้แบบเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ คือเขาจะอารมณ์แบบว่าปากสะอาดเหมือนแปรงฟันได้อยู่ได้ทั้งวัน ไม่อบไม่อาบและช่วงนี้เนี่ยก็คือใส่แมสกันเยอะมากเนาะ บางทีแบบกลิ่นปากอุยอุยมันอยู่ข้างในอ่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะช่วยให้รู้สึกสดชื่นทั้งวัน แล้วก็เวลาที่ใช้อ่ะผิวสัมผัสของฟันเขาจะแบบลื่นๆหลังใช้ขึ้นทันที แล้วก็กลิ่นสมุนไพรก็คือสดชื่นมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพร แล้วก็ใช้ออกมาเนี่ยหลายยี่ห้อเลย แต่สิกขาดีเนี่ยเป็นหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าเราชอบใช้แล้วไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าเขาก็จะดูแลนอกจากฟันแล้วเนี่ยยังดูแลในเรื่องของเหงือกนะคะ ป้องกันฟันผุแล้วก็ช่วยดูแลช่องปากให้สะอาดสดชื่นนะคะ รู้ช่วยแบบยับยั้งแบคทีเรียทุกๆอย่างเลย ก็คือผลลัพธ์ออกมาแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ ใครที่ ชอบยาสีฟันสมุนไพรนะคะ โบขอแนะนำเลยนะ สิกขาดีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shoppee หรือว่า ไลน์ แอท sikkhadee ได้เลยค่ะ